สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมาอยู่ในพื้นที่ตำบลเหมืองหม้ออีกแล้วนะครับ มาพบกับพี่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นเกษตรกรที่ชอบทำการเกษตรปลูกผักปลูกไม้นะครับ ในสวนของท่านเนี่ยครับดูครับ มีผักกาดผักชี ใบ ตะเภาโหระพามีหมดครับต้นไม้ต้นมะขนุน มะม่วง มะพร้าวนะครับ มาฝั่งนี้ก็มีต้นข่าต้นประดู่ นี่น่าจะเป็นทุเรียนหรือมังคุดเนี่ยครับ แล้วก็นี่ก็เป็น โหระพานะครับ นี่ก็เป็น น่าจะเป็นประดู่ชิงชันนะครับ เดี๋ยวมาพบกับพี่ต๋อยเลยนะครับ เจ้าของสวนพื้นที่แห่งนี้ครับ พี่ต๋อยสวัสดีครับ นี่ครับพี่ต๋อยแกทำการปศุสัตว์ทุกอย่างเลยครับ ไก่ไข่ก็มีนะครับ หมูก็มีนะครับวัวก็เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดราคาวัวพี่ต๋อยดูนะครับ วันนี้มาพบกันยามเย็นหน่อยนะครับ วัวของพี่ต๋อยก็มาอยู่ในคอกหมดแล้วนะครับ ครับ พี่ต๋อยเปิด ราคาวัว4ตัวนะครับ วันนี้ ตัวแดงลูกผสมตัวนี้นะครับ ตัวแดงลูกผสมตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านข้างให้ชัดๆหน่อยนะครับ นี่ครับ วัวตัวนี้ พี่ต๋อยเปิดไว้เป็นวัวตัวเมียนะครับ พี่ต๋อยเปิดไว้ที่ 22,000นะครับ เป็น วัวอายุประมาณ 9 เดือนนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่ 120 แล้วนะครับ 120 นะครับนี่ มีบ้องมีลึง สวยเลยนะครับ เครื่องแดงนะครับ เครื่องแดง นะครับ ตอนนี้ก็ยามเย็นนะครับวัวพี่ต๋อยก็เข้ามากินฟางอยู่ในโรงเก็บฟาง นอกจากตัวแดงตัวนี้แล้วยังมี คู่เล็กนะครับ คู่เล็กเป็นวัวนม1ตัว แล้วก็วัวลูกผสม1ตัวนะครับ พี่ต๋อยเปิดไว้ที่ 21,000นะครับ 21,000นะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ1 เมตรนะครับ ตัวงัวนมตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ1 เมตรนะครับ แล้วก็มี ตัวผู้ตัวนี้นะครับ ตัวผู้ตัวนี้ เป็น วัวตัวผู้นะครับ เป็นลูกผสมนะครับ ลูกผสมบาร์มันนะครับ ตัวนี้คู่นี้พี่ต๋อยเปิดไว้ที่ 21,000นะครับ แล้วก็นอกจากคู่นี้แล้วยังมี ตัวสาวอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับพี่ต๋อยก็จะมาจุด กองไฟ นี่หลานสาวพี่ต๋อยนะครับ จะมาจุดกองไฟ ไล่ยุงให้กับไล่แมลงให้กับวัวนะครับ นอกจากจุดกองไฟแล้ว ในคอกของพี่ต๋อยก็ยังมีไฟ ไล่ยุงด้วยนะครับ จะเสียบไฟทิ้งไว้นะครับ ตัวขาวอยู่ข้างนอกเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตัวขาวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ตัวนี้แม่ขาวตัวนี้พี่ต๋อยยังไม่เปิดนะครับเพราะว่าใกล้จะเกิดแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่วันก็จะเกิดแล้วนะครับเป็น แม่ ท้องแก่แล้วนะครับ เป็นแม่บาร์มัน สูงใหญ่เลยนะครับ <laughs> คุ้นคนด้วยนะครับนี่เดินตามผมเลยครับ <laughs> คุ้นคนเลยนะครับ สูงใหญ่ครับแม่บาร์มันตัวนี้พี่ต๋อยยังไม่เปิดราคานะครับ รอเกิดลูกก่อนนะครับ อีกประมาณไม่เกิน10 วันนะครับ ก็มีเมือก ใสๆออกแล้วนะครับ นี่ครับแม่บาร์มัน สีขาวตัวนี้นะครับ มีลึงมีบ้องนะครับ อายุอานามก็น่าจะประมาณ 16-17 เดือนนะครับใกล้ผสมแล้วนะครับ พี่ต๋อยเปิดไว้อยู่ที่ 29,000 นะครับ นี่พี่ต๋อยเปิดไฟไล่แมลงแล้วนะครับ วัวทุกตัวของพี่ต๋อยเนี่ย สามารถ ต่อรองได้นะครับ หน้าตาสวยเลยนะครับออกบาร์มันแล้วนะครับ มีบ้องมีลึงนะครับ มีบ้องมีลึงนะครับ ใครที่จะเอาไปเลี้ยงเพื่อทำเป็นวัวต้นน้ำนะครับ ก็รออีกไม่นานก็ได้ผสมแล้วนะครับวัวตัวนี้นะครับ เชื่องนะครับ พี่ต๋อยติดเชือกไว้ตลอดนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ครับเดิน ดูการเดินของเขาครับ นี่ครับ
ต้องเปิดน้ำใส่นี่เราต้องลากสยามมาดูน้อง
วัวจะตื่นกลัวผมหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นวัวที่ไม่แหนะครับไม่ เพียงแต่ว่าเขาตื่นคนใหม่นะครับตื่นกล้องนะครับ ความสูงตัวขาวน่าจะประมาณ130แล้วนะครับ ครับ130กว่าแล้วนะครับ ครับพี่ต๋อย ขอบคุณมากนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ท่านใดที่มีความสนใจวัวของพี่ต๋อยนะครับ ก็โทรติดต่อ เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ของพี่ต๋อยไว้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ